สวัสดีค่ะ พบกับช่องส้มสาระดี Let's Play นะคะ วันนี้มีสาระข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำใบขับขี่สาธารณะค่ะ เนื่องจากหลายท่านนะคะยังสงสัยอยู่ว่าการทำใบขับขี่สาธารณะ หรือการต่อใบขับขี่สาธารณะนั้น ต้องจองคิวล่วงหน้าไหมนะคะ หลังสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานี้ถ้าใบขับขี่สาธารณะนั้นจะต้องทำอย่างไรนะคะ ก็วันนี้มีคำตอบให้ค่ะ ใบขับขี่สาธารณะนะคะ ที่ท่านต้องรู้ก็คือจะมี สาม ประเภทเนาะ ก็คือจักรยานยนต์สาธารณะ รถยนต์สามล้อสาธารณะ แล้วก็รถยนต์สาธารณะส้มจะพูดถึงทั้ง สาม ชนิดเลยนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ ก็คือใบขับขี่สาธารณะนั้นจะมีอายุการใช้งานได้ สาม ปี และท่านสามารถที่จะต่อใบขับขี่ล่วงหน้าก่อนใบขับขี่สาธารณะจะหมดอายุได้เป็นเวลา หก เดือนค่ะ เตรียมตัวต่อก่อนได้เลยนะคะที่จะหมดอายุค่ะ สำหรับรายละเอียดนะคะ ในเรื่องของว่าจะต้องจองคิวล่วงหน้าไหม จองคิวในแอป ดี แอล ที ไหมนะคะ คำตอบก็คือว่าการต่อหรือการขอรับใบขับขี่สาธารณะนั้นนะคะ ไม่ต้องจองคิวค่ะ แต่ว่าเราสามารถที่จะจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที ก็ได้เช่นกัน หมายความว่าถ้าเราจะ walk in ไม่จองคิวล่วงหน้าก็ได้ค่ะ ขนส่งเขาก็ให้บริการ หรือท่านใดอยากได้วันเวลาชัวร์ๆจะจองคิวล่วงหน้าแอป ดี แอล ที ก็ได้เช่นกันค่ะ เรามาดูนะคะในกรณีที่ถ้าเราไม่อยากจองคิวล่วงหน้านะคะ จองคิวไม่ได้สักทีเรา walk in เข้าไปนะ วิธีการที่ส้มอยากจะแนะนำนะคะ ก็คือให้ท่านหาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับขนส่งที่เราต้องการจะไปว่าจะไปเขตไหนขนส่งนั้นนะคะสำนักงานเขตนั้นเขาเปิดให้บริการต่างๆนะ โดยเฉพาะนี่เลยงานต่ออายุใบอนุญาตขับรถสาธารณะเขาให้เวลากี่โมงนะคะ เปิดให้ทำการกี่โมง หรือว่าถ้าต่อใบอนุญาตขับรถสาธารณะแบบที่เป็นอบรมออนไลน์มาแล้วเขาเปิดกี่โมง หรือว่าถ้ากรณีใบอนุญาตขับรถสาธารณะนั้นทำใหม่หรือว่าต่อในกรณีที่หมดอายุหนึ่งปีล่ะ ขนส่งนั้นเขาเปิดให้บริการนะคะ รับบริการกี่โมงประมาณนี้นะคะ เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปขนส่งแต่เช้าเพื่อไปรับบัตรคิวสำหรับคนที่ walk in เข้าไปก่อน หรือจะโทรศัพท์ค่ะ เข้าไปถามที่เขตนั้นเลยว่า ถ้าจะไปรับบริการงานสาธารณะขอใหม่หรือว่าขอต่อนะ เจ้าหน้าที่จะให้เราเข้าไปกี่โมง อันนี้ค่ะ จะมีบางขนส่งที่เขาจะแนะนำเลยว่าให้ไปหลัง เก้าโมงนะ เพราะว่าตอนเช้าเขาจะรับคิวของใบอนุญาตส่วนบุคคลอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกเรามาเลย หรือว่าถ้าเราไม่อยากโทรไปแต่อยากได้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ก็อาจจะเข้าไปที่นี่ค่ะ แอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue นะคะ ที่เป็นแอปจองคิวนะคะ แต่ว่าให้เราเข้าไปแล้วก็คลิกไปที่หน้าขนส่งนั้นค่ะ ถ้าขนส่งไหนนะคะ เขามีการแนะนำเบื้องต้นนะคะ หรือว่ามีข้อจำกัดในการให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของรถสาธารณะหรืออะไรก็ดี เขาจะมีเป็นรูปภาพนะคะ แปะประชาสัมพันธ์ไว้ที่ ก่อนที่เราจะคลิกเข้าไปนะคะ เข้ารับบริการที่ขนส่ง เราสามารถเข้าไปดูในแอป ดี แอล ที ก็ได้ หรือจะโทรศัพท์ไปถามที่ขนส่งนั้นก่อนก็ได้ หรือจะ walk in ไม่จองคิวไปแต่เช้าเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านสะดวก ซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ส้มแนะนำนะคะสำหรับการที่เราจะได้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่จะเข้าไปขนส่งนั่นเองค่ะแต่สำหรับท่านไหนนะคะที่เลือกอยากจองคิวในแอป ดี แอล ที ก่อนที่จะไปขนส่ง อยากได้วันที่แน่นอน เวลาที่แน่นอนนะคะ ล็อกวันเวลาเลยท่านก็สามารถเข้าไปจองคิวได้ค่ะ เพราะเขาก็ยังรับจองคิวอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ ควบคู่กันไปกับการ walk in เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue เข้าไปที่ส่วนงานใบอนุญาตสาธารณะค่ะ หลังจากนั้นท่านจองเลยค่ะว่าของท่านเป็นรถอะไร เช่น รถจักรยานยนต์วินนะคะ ก็จะมีวงเล็บว่าอบรมผ่าน e-learning ออนไลน์ หรือว่าอบรมในสำนักงาน ถ้าท่านเลือกอบรมผ่าน e-learning เนี่ย ท่านก็คือต้องอบรมไปให้เสร็จก่อนวันที่ท่านจองคิวได้เพื่อจะเข้าไปขนส่งในวันที่ท่านจองคิวนะคะ แต่ถ้าท่านเลือกอบรมสำนักงานนะคะ นั่นหมายความว่าวันที่ท่านจองคิวได้ในแอปนี้ ท่านก็ไปนั่งฟังอบรมนะคะ ในห้องในสำนักงานของขนส่งเขตนั้นเลย เช่นเดียวกันกับกลุ่มของรถแท็กซี่หรือรถสามล้อสาธารณะนะคะ ท่านก็สามารถเลือกจองคิวได้ว่าจะเอาเป็นอบรมออนไลน์ไปเองที่บ้าน แล้วก็ไปขนส่งวันนั้นเลยที่ได้คิว หรือจะไปอบรมในสำนักงานค่ะ ก็จองคิวได้ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าท่านใดอย่างที่บอกว่าเลือกการอบรมแบบออนไลน์นะคะ อบรม e-learning ออนไลน์ ในเคสนี้ที่ส้มกำลังพูดถึงอยู่จะเป็นเรื่องของหัวข้อการอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถสาธารณะค่ะ ถ้าท่านเลือกอบรมออนไลน์ ท่านต้องอบรมให้เสร็จก่อนไปขนส่งวันที่จองคิว ท่านมาเลือกหัวข้อตรงนี้ค่ะ กดตรงหัวข้อคำว่าสมัครการอบรมนะคะ เขาจะขึ้นมาให้ท่านเลือกคำว่าต่ออายุใบอนุญาตขับรถสาธารณะ ท่านกดสมัครการอบรมค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือนั่งดูคลิปแบบออนไลน์ไปเลยนะคะ ใช้ระยะเวลา สาม ชั่วโมงค่ะ ในการดูคลิป พอหลังจากเราดูคลิปเนี่ย มันก็จะมีเอกสารให้เราแคปหน้าจอค่ะ ว่าเราอบรมออนไลน์แล้ว ซึ่งท่านจะเปิดคลิปทิ้งไว้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าระหว่างการฟังอบรมออนไลน์นั้น มันก็จะมีคำถามเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการ recheck ว่าเรายังนั่งฟังนั่งดูอบรมอยู่นั่นเองค่ะ และก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ คือใครเลือกอบรมออนไลน์เหมือนกันแต่เป็นคนที่ไม่เคยมีใบขับรถสาธารณะมาก่อน ต้องการที่จะทำใหม่ใบแรกเลยนะคะ ท่านก็จะต้องมีใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลก่อน หรือมีใบอนุญาตที่เป็นพวกบหนึ่ง บสอง บสาม บสี่ ทหนึ่ง ทสอง ทสาม ทสี่ นะคะ เป็นใบอนุญาตของผู้ขับรถก่อน อันนี้ก็คือไปขอรับหรือขอทำใบขับขี่สาธารณะได้ ท่านก็เลือกไปเลยค่ะว่าท่านมีใบขับขี่ชนิดไหน ซึ่งกรณีนี้นะคะ ส้มแนะนำเลยว่าถ้าเรามีใบส่วนบุคคลเนี่ย เราก็ต้องมีใบส่วนบุคคลให้ตรงกับใบขับขี่สาธารณะที่เราจะทำ เช่นเราจะทำจักรยานยนต์ เราก็ต้องมีใบขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ถ้าเราจะทำรถยนต์นะคะ เราก็ต้องมีใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ก็เป็นข้อมูลนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยจะทำใบขับขี่สาธารณะใหม่นะคะ ก็จะต้องมาเลือกหัวข้ออบรมอันนี้นะคะ คนละอันกันกับต่ออายุนะคะ โดยหลังจากการอบรมนะคะ เราก็จะได้รับหลักฐานการอบรมเช่นเดียวกัน ซึ่งหลักฐานการอบรมนี้ที่เราแคปไว้ในมือถือของเรานะคะ เป็นเอกสารสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องนำไปด้วยถือไปด้วยนะคะ เพื่อไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่าเราได้อบรมออนไลน์แล้ว ไม่ว่าเราจะจองคิวล่วงหน้าไปก่อนผ่านแอป บี แอล ที หรือว่าเราจะ walk in เราจะไม่จองคิวเข้าไปนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราอบรมออนไลน์แล้วเราต้องถือหลักฐานไปให้เจ้าหน้าที่ขนส่งเขาดูที่หน้างานด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำหรือการต่อใบอนุญาตขับขี่สาธารณะนะคะ ที่หลายคนยังสงสัยว่าสรุปจะต้องจองคิวไหมนะคะ จะต้องทำยังไงนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นคำตอบให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ยังอยากทราบขั้นตอนหรือวิธีการนะคะ ในการทำใบขับขี่สาธารณะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างเอกสารอะไรบ้าง ต้องมีการตรวจประวัติไหมหรือทำอย่างไรนะคะ อันนี้เดี๋ยวส้มจะมาทำให้ใหม่อีกคลิปหนึ่งคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ